2566 จะบอกว่าชาวราศีเมษนะคะ มุมดาวบอกว่าชาวราศีเมษจะได้รับโชคลาภจากการงาน สวัสดีปีใหม่ชาวราศีเมษค่ะ
สวัสดีปีใหม่ชาวราศีเมษค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ โหราวิวัฒน์
โหราวิวัฒน์อาจารย์แอนค่ะ
อาจารย์พิมพ์ค่ะ การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบภาพรวมของครึ่งปี 2566 ครึ่งปีแรกค่ะของชาวราศีเมษค่ะ
สามารถดูคลิปนี้ได้ทั้งชาวลัคนาราศีเมษและชาวราศีเมษเลยนะคะ ก่อนรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม ตอนนี้เรามีปุ่มขอบคุณเป็นรูปหัวใจด้านล่าง อย่าลืมกดเพื่อให้กำลังใจเรานะคะ
ราศีเมษคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึงวันที่ 13 พฤษภาคม หรือผู้ที่ผูกดวงวางลัคนาแล้วลัคนาท่านสถิตอยู่ในราศีเมษ ท่านคือชาวลัคนาราศีเมษค่ะ
แคปชั่นชาวราศีเมษ
รักเกือบรุ่ง
รักเกือบรุ่งมุ่งงานรวย
มุ่งงานรวย
มาดูกันนะคะว่าในครึ่งปีแรกของชาวราศีเมษทั้งในเรื่องการงานความรักการเงินและสุขภาพจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ การงานของชาวราศีเมษนะคะ ในปี 2566 นี้จะบอกว่าเป็นปีที่ดีและเป็นปีที่โดดเด่นมากเลยสำหรับคนที่ทำงานสาย ดารานักแสดง สายมูสายยูทูบเบอร์สายสื่อโซเชียล ตอนนี้กำลังฮิตมากเลยโซเชียล TikTok อย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ใช่
คนที่กำลังปั้นตัวเองในสาย TikTok แบบนี้ก็ถ้าใครเป็นชาวราศีเมษก็จะได้รับการตอบรับได้รับการชื่นชมได้รับยอดไลค์ยอดแชร์นะคะ คอนเทนต์คุณก็จะเป็นที่น่าสนใจ และอีกในมุมนึงค่ะสำหรับสายการงานเนี่ยก็จะมีการงานที่เป็นงานเกษตรกรรมแปรรูป งานอสังหาริมทรัพย์ งานนายหน้าที่ดิน งานซื้อมาขายไปในปีนี้เป็นปีที่ดีมากสำหรับคนที่ทำงานในลักษณะหรือประเภทตามที่ได้บอกไปค่ะ ส่วนในเรื่องการงานเนี่ยปี 2566 จะบอกว่าชาวราศีเมษนะคะ มุมดาวบอกว่าชาวราศีเมษจะได้รับโชคลาภจากการงาน ได้รับโอกาสจากการงานโดยเฉพาะงานเนี่ยอย่างหนึ่งนะคะ เรามองว่างานเนี่ยมันต้องเป็นงานที่ติดต่อกับคนต่างถิ่นแดนไกล ติดต่อกับคนต่างชาติ คุณจะได้รับการตอบรับที่ดี ได้รับผลประโยชน์ที่ดีค่ะและในมุมคนทำงานบริษัทนะคะสำหรับชาวราศีเมษที่เป็นพนักงานออฟฟิศเนาะเป็นมนุษย์เงินเดือนจะบอกว่าปีนี้ชาวราศีเมษมีเกณฑ์ที่จะต้องทำมากทุ่มมาก
อืม
เพราะว่าหนึ่งเองชาวราศีเมษตอนนี้มีเกณฑ์ที่คุณเนี่ยจะถูกให้ความสำคัญ การให้ความสำคัญนี้นะคะ บางทีเป็นการได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่จะให้โอกาสแล้วก็จะ
กำลังมองเราอยู่ด้วย
ใช่กำลังมองกำลังจับตานะคะ ดูว่าคุณเนี่ยมีศักยภาพทำได้มากขนาดไหนตามที่เขาคาดหวังไว้หรือเปล่า ถ้าคุณทำได้ตามที่เขาคาดหวังนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่ผู้ใหญ่เนี่ยจะมาให้ผลประโยชน์กับคุณตามที่คุณคาดหวังเช่นเดียวกันค่ะ แต่ที่สำคัญอย่างที่บอกไป คุณต้องทุ่มเทมาก ใช้เวลากับมันมาก แล้วคุณถึงจะได้รับโอกาสนั้นค่ะ มาดูในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินปี 2566 ของชาวราศีเมษจะเป็นอย่างไรมาฟังอาจารย์พิมพ์กันเลยจ้า
ช่วงครึ่งปีแรกนะคะเป็นจังหวะที่ดีของชาวราศีเมษในเรื่องของการเงินนะคะการเงินอยู่ในมุมที่ดีค่ะได้เงินจากการลงทุนที่เราทำไว้นะคะงานเก่างานเดิมงานที่เราลงไว้เนี่ยตอนช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่เราได้เก็บเกี่ยวนะคะจะได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนจากมิตรญาติมิตรสหายนะคะอาจจะแบบแนะนำช่องทางในการหาเงินให้เราพากันไปหารายได้พิเศษหรือแบบตรงนี้มีงานมีอะไรแนะนำว่าตรงนี้ทำเป็นเสริมเป็นอะไรได้เนี่ยค่ะเราจะได้ช่องทางในการแนะนำตรงนี้จากญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะคะหรืออีกมุมนึงก็อาจจะโอเคมีการจับจ่ายใช้สอยในการไปท่องเที่ยวกับญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงก็ได้ตรงนี้ก็คือใช้ซื้อความสุขให้ตัวเองนะคะมีเกณฑ์เดินทางแล้วก็ใช้เงินด้วยนะคะในช่วงตั้งแต่เดือนพฤษภาถึงเดือนมิถุนายนค่ะ อ่ะแล้วในเรื่องของความรักน้องแอนว่าไงบ้างคะ
แคปชั่นเราได้บอกอยู่แล้วว่ารักเกือบรุ่งมุ่งงานรวย เพราะฉะนั้นเราบอกแล้วรักเกือบรุ่งเนี่ยมาดูกันว่าในมุมของคนมีคู่กับคนโสดเนี่ยรักไอ้ที่มันเกือบจะรุ่งเนี่ยมันเกือบยังไงเนาะพี่พิมพ์
ค่ะ
เริ่มกันที่คนมีคู่ค่ะ คนมีคู่ชาวราศีเมษนะคะ คนมีคู่ชาวราศีเมษหนึ่งเอง ถ้าคุณเนี่ยพัวพันกับคู่เกี่ยวกับเรื่องงาน สมมติว่าทำงานร่วมกันเดินทางไปทำงานร่วมกัน การงานเนี่ยมีเกณฑ์ที่ ลงทุนร่วมกันเป็นหุ้นส่วนกันเป็น partner กันนะคะ มีเกณฑ์ที่คู่เนี่ยจะเข้ามา ยุ่งเหยิง
วุ่นวาย
ยุ่งเหยิงวุ่นวาย หรือว่ามาทำให้มันมีปัญหานะคะ เหตุเพราะว่าเขาหึงอ่ะ สามีเขาหล่อภรรยาเขาสวย
ให้ความสำคัญเรามากเกินไปจน <laughs> ให้ความสำคัญเรามากจนไปเราจนทำให้เรารู้สึกอึดอัด
มันก็จะแบบว่าทำให้เกิดปัญหาเกิดรายละเอียดในเรื่องของงานบางทีจะทำอะไรอย่างเงี้ยแฟนเขาแบบให้เหตุและผลว่าเป็นเรื่องงานนะแต่จริงๆแล้วมันมาจากการหึงหวงมาจากการแบบ
อ่า แฝง
มาจากเหตุผลแฝงนะคะ หรือว่าคนราศีเมษเนี่ยในอีกมุมนึงมีเกณฑ์ที่ชาวราศีเมษจะต้องไปแก้ปัญหาให้กับคนรักค่ะ หรือปัญหานั้นเกิดจากคนรักได้ด้วยเหมือนกัน
อืม คนรักสร้างปัญหาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คนรักนำปัญหามาให้
อืม
คนรักเขามีปัญหาอยู่และเราจะต้องไปแก้ และอีกมุมหนึ่งนะคะ ในมุมของดวงดาวบอกเลยว่า ชาวราศีเมษมีเกณฑ์ที่จะต้องไปแก้ปัญหาเก่าๆ และปัญหาเก่านี้นะคะ เป็นปัญหาที่คุณกับคนรักเนี่ยเจอมาร่วมกัน เป็นปัญหาภายนอกที่แบบภายนอกบ้านเราปัญหาอย่างอื่นที่ไม่ใช่ปัญหาเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย แล้วเราเนี่ยต้องไปช่วยกันแก้หรือว่าไปแก้ด้วยกันนะคะบอกไปแล้วใช่ไหมคะว่าชาวราศีเมษเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาที่เหตุมาจากความหึงหวงในช่วงเมษายนไปแล้วค่ะ ชาวราศีเมษ 1 ความหึงหวงเมื่อกี้ถ้าเกิดคุณไม่ได้นอกลู่นอกทางเนี่ยพอหลังเมษายนไปแล้วนะคะแฟนคุณก็จะรู้แล้วว่าเฮ้ยพิมพ์ไม่ได้นอกลู่นอกทางแล้วนี่แล้วก็เอาอกเอาใจสมมติว่าพี่พิมพ์เขาเป็นชาวราศีเมษเนี่ยก็จะเอาอกเอาใจพี่พิมพ์เป็นพิเศษแบบนี้เป็นต้น และ2นะคะ ถ้าเกิดว่าชาวราศีเมษในช่วงต้นปีที่แอนได้บอกไปคุณนอกลู่นอกทาง อ้าวพิมพ์เธอมีคนอื่นเหรอ
รู้ได้ไงวะ <laughs> เขาไม่ได้บอก
<laughs> ตอนนี้
<laughs> เอาเหรอ
รู้กันหมดแล้ว ก็เนี่ยแหละถ้าเกิดว่าคุณนอกลู่นอกทางก่อนหน้านี้นะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะมีความทุกข์มีปัญหาเพราะว่าคู่คุณเนี่ยจะจิกจะกัดกันแนะกันแหนเล่นงานทุกวิถีทาง
อืม ไม่จบ
ไม่สิ้น เพราะฉะนั้นถ้าดูแล้วเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะ ส่วนคนโสดค่ะมาดูในมุมของคนโสดคนโสดนะคะมีเกณฑ์ที่ชาวราศีเมษเนี่ยจะไปตกหลุมรักถูกใจเพื่อนร่วมงานโดยเฉพาะเพื่อนร่วมงานที่มีอายุมากกว่าพูดง่ายๆคือคนที่แก่กว่า
แก่กว่า
<laughs> และมีเกณฑ์ที่
ไม่ใช่เจ้านายใช่ไหม
ไม่ใช่แต่เป็นคนที่แบบว่ามีอายุมากดูแบบว่ามีความรู้มีวิชาการแบบเป็นคนวางแผนดีเป็น working woman อย่างเงี้ยหรือแบบเป็นหนุ่มออฟฟิศที่แบบโอ๊ยทำงานดีจังเลย
อืม ถ้าอายุน้อยแต่หน้าแก่ได้ไหมอะ
ก็ได้
<laughs> ทำตัวแก่
<laughs> ก็ได้
<laughs>
<laughs> อะไรแก่เราตีเข้าหมดว่านี่คือคู่ <laughs> และอีกมุมหนึ่งนะคะชาวราศีเมษเนี่ยมีเกณฑ์ที่คนแก่จะมาขายขนมจีบได้ด้วยเหมือนกันสมมุตินะคะอย่างเช่นง่ายๆเลยเราก็เห็นกันอยู่แล้วในช่องโหราวิวัฒน์อาจารย์จมื่นเขาราศีเมษค่ะช่วงต้นปีแบบนี้นะคะเขาอาจจะมีเพื่อนร่วมงานที่แก่กว่ายกตัวอย่างเช่นอาจารย์ศรีอย่างนี้ปิ๊งปังกันเกิดขึ้นเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่กันเกิดขึ้นมีเกณฑ์ที่จะมีเสน่ห์กับผู้หญิงที่อายุมากกว่าค่ะ
ว่าได้หมด คือ คู่จิ้น คู่จิ้น อ๋อมีแม่ยกเพิ่มขึ้นอ่า
ได้เราอย่ามองว่าแม่ใครเล็งเราจะปูปะซะทั้งหมด เขามายกมาเชียร์มาให้กำลังใจก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ และก็ในอีกมุมนึงค่ะ ผู้หญิงชาวราศีเมษมีเกณฑ์ที่จะมีเสน่ห์ทั้งคนเพศเดียวกันแล้วก็คนที่เป็นเพศตรงข้ามด้วยนะคะ
อื ม
ส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยจะบอกว่าอาจารย์คะความสัมพันธ์ช่วงนี้เป็นระยะยาวหรือว่าระยะสั้นคาดหวังอะไรได้ไหมแคปชั่นเราบอกไปแล้วนะคะว่าความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ในระยะสั้นๆถ้าคุณคิดจะจริงจังเนี่ย แอนมองว่ายังไม่ใช่จังหวะที่เหมาะสักเท่าไหร่ควรเว้นระยะให้ดีนะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยความสัมพันธ์เรื่องของความรักเนี่ยมันจะห่างกันไปเองค่ะมันจะไม่รู้สึกกันไปเองถ้าเกิดคุณไม่ได้ไปผูกความสัมพันธ์นะแต่ถ้าผูกไปแล้วเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะมองหน้ากันไม่ติดค่ะ
ก็ขอเสริมนิดนึงนะคะ จากเมื่อกี้ที่บอกว่าแม่ยกนะคะ อาจารย์จมื่นจะมีแม่ยกก็คือช่วงเดือนมีนาเนี่ยเป็นต้นไปนะคะ จะได้รับการสนับสนุนสะดวกสบายส่งเสริม มันมีแบบเหมือนเสน่หาส่วนตัวแต่ไม่ใช่แบบความรักใคร่อ่ะคือเหมือนเมตตามหานิยมเงี้ยเหมือนเราชอบคนเนี้ยเราอยากสนับสนุนอยากดันให้เขาโตอยากให้อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีตรงเนี้ยแบบชอบพอแล้วผลักดันให้เขาสูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่
จะได้รับความเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ในช่วงตั้งแต่มีนาเป็นต้นไปจ้า
ใช่นั่นแหละค่ะเรื่องของสุขภาพนะคะช่วงต้นปีชาวราศีเมษจะรู้สึกเบื่อหน่ายหมดพลังเหมือนหมดแรงกายหมดแรงใจอย่างเงี้ยที่จะสู้กับปัญหาต่างๆมันรู้สึกแบบอยากอยู่นิ่งๆอะไรเงี้ยไม่อยากจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วอ่ะไม่ได้เป็นอะไรหรอกค่ะร่างกายอ่ะแข็งแรงดีแต่เราแค่รู้สึกว่าจิตใจเรามันห่อเหี่ยวมันเบื่อมันเซ็งมันอะไรเงี้ยก็คือเหมือนรู้สึกไปเองว่าตัวเองป่วยอ่ะแต่ว่าหลังจากวันที่10กุมภาไปแล้วเนี่ยเราก็จะรู้สึกดีขึ้นก็จะเป็นช่วงที่เราพลังกลับมาแล้วเริ่มดีขึ้นแล้วแล้วพอหลังจากวันที่19เมษา ไอ้ที่คุณคิดว่าคุณป่วยนู่นนี่นั่นนะคะถ้าคุณยังไม่มั่นใจคุณไปตรวจแต่ก่อนหน้านั้นอย่าเพิ่งไปตรวจนะเพราะว่าตรวจก็จะไม่เจอหาโรคหาอะไรไม่เจอหาสาเหตุไม่เจอ
หลัง 19 เมษายนเป็นต้นไปก็จะได้รับการรักษาที่การแนะนำที่ถูกโรคด้วยเนาะ
ถูกต้องค่ะ
ก็ขออวยพรให้กับชาวราศีเมษนะคะรักเกือบรุ่งก็ขอให้เป็นความรักที่เข้ามาสร้างความสดใสสดชื่นกระชุ่มกระชวยในช่วงจังหวะหนึ่งแล้วกันเนาะชีวิตจะได้มีสีสันและมุ่งงานรวยนะคะก็ขอให้งานอะไรที่เข้ามาถึงมือราศีเมษเนี่ยนำพารายได้โชคลาภโอกาสผู้ใหญ่สนับสนุนมาให้ขอให้ชาวราศีเมษมีชื่อเสียงได้รับการตอบรับที่ดีเป็นปีที่ดีอีกปีหนึ่งเลยค่ะ
สำหรับท่านใดที่สนใจจะตรวจดวงชะตาแบบส่วนตัวเจาะลึกสามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้เลยนะคะ
อยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรสามารถแนะนำเรามาได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะแล้วฝากกดติดตามเป็นกำลังใจฝากกดขอบคุณให้พวกเราในคลิปด้วยนะคะ
เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ